สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเครื่องล้างจาน Xiaomi ที่ปอยเพิ่งจะสั่งซื้อมากันค่ะ เครื่องล้างจานอันนี้ปอยสั่งมาจากแอป Lazada นะคะ ราคาเครื่องละประมาณ ห้าพันเก้าร้อย กว่าบาทค่ะ แต่เมื่อวันที่ หก เดือนหก จะมีโปรลดราคาเพิ่มอีกนะคะปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ อย่างแรกเลยเรามาดูที่การติดตั้งกันก่อนนะคะ เครื่องนี้ค่อนข้างจะติดตั้งง่ายค่ะปอยติดตั้งด้วยตัวเองคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นสาวๆไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถติดตั้งได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ด้านในกล่องนะคะก็จะมีตัวเครื่องล้างจานค่ะ แล้วก็จะมีสายให้มาสองเส้นนะคะ จะมีสายสำหรับน้ำเข้า แล้วก็สายสำหรับน้ำออกค่ะ ตัวสายสำหรับน้ำออกอันนี้ต่อง่ายมากนะคะ แค่เสียบสายฝั่งนึงเข้าไป ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาที่รัดสายรัดให้แน่นนะคะ อีกฝั่งนึงก็เอาติดกับที่ซิงค์แบบนี้ค่ะ จะมีตัวจุ๊บมาให้นะคะ อีกสายนึงจะเป็นสายสำหรับให้น้ำเข้าค่ะ ฝั่งนึงก็ต่อหมุนต่อเข้ากับตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มาต่อกับข้อต่อก๊อกค่ะ ตัวข้อต่ออันนี้ก็มีมาให้ในกล่องนะคะ สำหรับข้อต่ออันนี้ก็ต่อเข้ากับตัวก๊อกของเราเลยนะคะ วิธีก็คือหมุนหัวก๊อกอันเดิมออกค่ะ แล้วก็ในกล่องจะมีหัวก๊อกมาให้หลายขนาดเลยนะคะ ก็หาหัวก๊อกที่ขนาดตรงกับก๊อกของเราค่ะ แล้วก็หมุนหัวก๊อกอันนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ต่อคลิกเข้ากับตัวข้อต่ออันนี้ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะพอมีข้อต่ออันนี้แล้วเราก็สามารถใช้ก๊อกตามปกติได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เปิดน้ำตามปกติ ถ้าจะใช้เครื่องล้างจานเราก็บิดมาตรงนี้ค่ะ น้ำก็จะเข้าที่เครื่องล้างจานนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ต่อมามาดูที่วิธีการใช้งานเครื่องล้างจานกันเลยนะคะ สำหรับตัวหัวปลั๊กของเครื่องล้างจานจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นหัวปลั๊กจีนค่ะ ถ้าบ้านใครไม่สามารถเสียบได้ก็สามารถซื้ออะแดปเตอร์มาเสียบเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะ พอเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดเครื่องได้เลยนะคะ สำหรับเครื่องนี้จะมีโหมดล้างจานหลายโหมดเลยค่ะ เริ่มที่โหมดแรกนะคะ จะเป็นโหมด Standard ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นโหมด Intensive ค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโหมด Quick ล้างเร็วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดล้างแบบ Eco ค่ะ ส่วนโหมดนี้จะเป็นโหมดล้างพวก glassware พวกเครื่องแก้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นโหมดล้างแบบ Sterilize มีการฆ่าเชื้อค่ะ ทีนี้มาเปิดดูที่ด้านในตัวเครื่องกันนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีตะกร้าสำหรับใส่จานชามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่สำหรับใส่พวกช้อนส้อมค่ะ อันนี้ยกออกมาได้นะคะ ดูที่ด้านในเครื่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับใส่ผงเกลือสำหรับปรับสภาพน้ำนะคะ เปิดออกมาแบบนี้ค่ะ หมุนแบบนี้นะคะ อันนี้ปอยมีใส่ผงเกลือเอาไว้บ้างแล้วค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเติมให้ดูนะคะ เติมให้เต็มช่องนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเติมบ่อยค่ะ เติมสักเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะ ต่อมาทางขวาอันนี้นะคะ จะเป็นที่สำหรับดักเศษอาหารค่ะ บิดหมุนออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเศษอาหารไปล้างได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กลับไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะทดลองล้างจานให้ดูนะคะ ขั้นแรกก็ใส่ผงล้างจานก่อนค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เทไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ วางช้อนส้อมไว้ตรงนี้นะคะ ปอจะเลือกเป็นโหมดแบบล้างเร็วนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบแปด นาทีค่ะ เลือกโหมดเสร็จแล้วก็กดเริ่มได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ จานก็สะอาดเลยนะคะ แต่ว่าตัวจานจะยังเปียกอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่าปอยเลือกเป็นโหมดล้างเร็วนะคะ ถ้าเลือกเป็นโหมด standard เนี่ยจะมีอบแห้งให้ด้วยค่ะ แต่ส่วนตัวปอยชอบโหมดล้างเร็วนะคะ เพราะว่าไม่เสียเวลาดีค่ะ ตัวจานเราก็สามารถเอาไปวางไว้ที่ที่คว่ำจานได้นะคะ ช้อนส้อมก็สะอาดดีนะคะ นอกจากนี้เครื่องล้างจานอันนี้ยังสามารถใช้งานผ่านแอป Mi Home ได้ด้วยนะคะ เราสามารถเลือกโหมดล้างจานจากในแอปได้ค่ะ แล้วก็กด Start ได้นะคะ แล้วเราก็ยังสามารถเปิดปิดเครื่องจากในแอปได้ค่ะ แต่ส่วนตัวเนี่ยปอยจะถนัดกดกับเครื่องเลยมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครถนัดใช้แอปก็โหลดแอปมาใช้ได้ค่ะ สำหรับการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องล้างจาน Xiaomi ก็จะมีประมาณนี้นะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ